ขวดหนึ่ง <laughs> นี่ต่อด้วยยำ
ยำยกร้านครับ
ยกร้าน
ยกร้านปลาร้าครับ
ยกร้านปลาร้าอันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้400 บาทครับ
400 บาทน้ำยำก็จะเบิ้ลไป อันนี้ยำไปเลยป่ะ
ใช่ครับ
ยำไปเลย นี่ นะยกร้านอย่างที่บอกนะมีอะไรในร้านทุกอย่างใส่ให้หมดเลย ใส่ไปให้หมดยกเว้นพ่อค้า อีกแล้ว
แมงกะพรุน ปกติยกร้านจะมีไข่แมงดาไข่ปูด้วยครับแต่ว่าของขาดตลาด นี่เป็นไข่หมูครับ
สุกแล้ว
สุกแล้วครับลูกค้า
เต็มได้แล้วครับ ปูม้ากุ้งสดปลาร้านะครับ
นี่
เผ็ดกลาง
อลังการงานสร้างยำยกร้าน400 บาท ใช่ครับ
เป็น
ลูกค้าไม่เอาดิบนะครับ
ดิบ
เอาเป็นดิบเลยครับ
อ๋อดิบเป็นสดครับลูกค้า
สด
สดครับ ทานได้
กินปูร้านนี้แล้วจะติดใจ
<laughs>
โอ้ไข่
แต่ก็ไม่ค่อยอันเท่าไหร่ครับ
ไข่ยังไงอันเนี้ย
สั่งได้เลยนะครับน้องรัฐดูลูกค้าหน่อย
สั่งได้เลยนะครับ หอยแครงปลาร้าไหมครับ
นี่ให้ดู400 บาทใกล้ๆจุกๆเลย
เอาเผ็ดกลาง
ยังไม่ได้จบแค่นี้นะ นี่ อลังการงานยำยกร้าน400 บาท
ได้ครับ
นี่ให้ดูกันชัดๆชัดๆเจาะลึก
หยิบอัน มา
เอาเหลืออยู่3ตัวอ่ะ
นี่ อลังการงานสร้างยกร้าน400 บาท
ปูม้ากุ้งสด150ครับ
นี่เราก็จะมาเตรียมผักฝั่งนี้ วันนี้ไม่มีไข่ปูกับไข่แมงดา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็จะเพิ่มอย่างอื่นให้ไปใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
นะไม่เอาเปรียบลูกค้าแน่นอนร้านนี้ นี่
มันอยู่ที่ร้านเขาจะใช้กี่ออน แต่ของหนูว่า22 ออน
โอ้ล้นกระมังเขาไม่เรียกว่ากล่องแล้วแบบนี้ โอ้แบบนี้
เรียบร้อยครับ
ยังไม่จบอีก น้องรถบอกยังไม่จบ
ยำรวมปลาร้านะครับเผ็ดกลางนะครับ ได้ครับ
นี่
ยำหมูกรอบ
เรียบร้อยครับยกร้านครับ
ถ่ายรูปหน่อย
ยำไปเลยหรือว่าแยกน้ำครับหมูกรอบครับได้ครับผม ได้ครับ ลูกค้าสั่งเหรอ
ไม่ใช่จะยำยกร้านด้วยนะ
ก็มี ยำอะไรข้าวโพดหมูยออะไรเนี่ยแหละไม่ปลาร้าใช่ไหม
หมูยอไข่แดง หมูยอไข่แดงไม่ล้า หมูกรอบยังเป็นหมูกรอบ
อืม
งานนี้ลูกค้ามาจากกรุงเทพจัดไปแบบจุกๆเลย อันนี้ของเจ้าเดียวกันนะ
ใช่ครับ
มา3 คนสั่งขนาดนี้จะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> ฮะน้องนัท
ไม่หมดก็แช่เย็นไว้ได้ครับ
ไม่หมดก็แช่เย็นนะครับ
ค่ะได้แล้วจ้า
หมูยอไข่แดงไม่ปลาร้าครับ
ต่อด้วยยอไข่แดงไม่ปลาร้าฮะ
ม้าปลาร้า
ไม่ถ้ายังไม่เอาไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้เขาไปเลยก็ได้
เผ็ดกลางนะครับ
เพราะว่าเขาสั่งเพิ่มทีหลังเลยค่ะก็เลยต้องให้ตาม
ม้าปลาร้าเผ็ดกลาง
เรารับออเดอร์มาแล้วค่ะ
อีก5 คิวนะครับ
รอยำด้วยใช่ป่ะคะยาย รอยำ
นี้เหลืออีกชุดหนึ่งครับ
เท่าไหร่คะ
นะครับ5 คิวครับตอน ลูกค้าสั่งอะไรนะ ยำอะไรนะครับ หอยแครงกุ้งสด แครงกุ้งสดไม่ล้า ได้ราคา
ได้แล้วครับ
รับจานไหมครับ รับจานด้วยไหมครับ ได้ครับ 550ครับ620ครับ ได้ครับ
ไข่แดงยอไข่แดง
คู่ครับ
บางรุ่นลืมไข่
ได้ครับ
ข้าวช้อนสามคู่นะครับ
ได้
ครับ
ขอดูเมนูหน่อย
อ่า
หอยโยยอ
ครับเห็นแล้วปูม้ากุ้งสดไม่ล้า
ปูม้ากุ้งสดไม่ปลาร้าครับ
อันน้ำอันนี้ของอันนี้ แต่ว่าอันนั้น
ใช่ครับเป็นน้ำของหมูกรอบครับ
ต้มน้ำไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ต่อด้วยยำปูม้า
ได้ครับ เพิ่มยำปูม้าเพิ่มแมงกะพรุนนะครับ
เป็นปูม้าแมงกะพรุน
อันนี้สั่ง บวกหมูกรอบเพิ่มได้ไหมคะ
ได้ครับคุณครับ
เอายำหมูกรอบเพิ่มนะ
ลูกค้าสั่งยำอะไรไหมครับตอนแรก
ยำหอยแครง
หอยแครงเพิ่มหมูกรอบนะครับบวกหมูกรอบเข้าไปใช่ไหมครับ
ข้าวโพดค่ะ ไม่ค่ะ
เพิ่มยำหมูกรอบ
อีกชุดหนึ่ง
ยำหมูกรอบ
อีกหนึ่งถุง
ค่ะ
ได้ครับ
เพิ่มยำหมูกรอบอีกหนึ่งชุด
ไม่ปลาร้าเหมือนกันนะครับ ยำไปเลยหรือว่าแยกน้ำครับ ได้ครับ
พิกัดร้านน้องก็อยู่ที่สัตหีบนะครับหาดตรงกลางสัตหีบมาหน้าการไฟฟ้าเลยนะ
หอยแครงไม่ล้า
หอยแครงไม่ปลาร้าครับ
หอยแครง ไม่ปลาร้า ตอนนี้น่าจะเหลือ4แล้ว
หมูกรอบ
ใส่ปลาร้าไหมครับ ได้ครับได้ครับ
แยกน้ำนะครับ หอยแครงไม่ล้าแล้วก็หมูกรอบไม่ล้าหมูกรอบด้วย อ๋อเป็นใส่เป็นจานนะครับ ถ้านั่งแถวนี้นะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมใส่ถุงแล้วก็ให้จาน
ใส่ถุงแล้วจานไปต่างหาก
ได้ครับ
หอยแครงไม่ปลาร้า100 บาท
ใช่ครับ
ของลูกค้ายำอะไรนะครับ ปูม้ากุ้งสดได้แล้วครับ รับจานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ แล้วก็
หมูกรอบไม่ล้าแยกน้ำ
โอเค หมูกรอบไม่ปลาร้าครับ
ต่อด้วยหมูกรอบ ไม่ปลาร้า ใครมาเที่ยวสัตหีบแล้วก็ฝากร้านสองหนุ่มทหารเรือไว้ด้วยนะครับนะ ก็ขายทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ แถมอีกหน่อย นี่
ต่อไปยำรวม